ทุกคนทราบแล้วใช่ไหมว่าวันที่เท่าไหร่
สามสิบ
สามสิบเดือน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการซ้อมของเราก็ต้อง
เข้มข้น
เอาให้เข้มข้นขึ้นแล้วก็ จะมีเพลงเร็วสาม เพลง สี่เพลงเลยเพลงเร็วครูอาจจะลักไก่แถมไปเพลงนึงเพราะฉะนั้นจะให้พี่จอยร้องเพลงเร็วเปลี่ยน อันนี้ร้องเพลงช้า เดี๋ยวเราจะดิวกันอีกทีว่า ใครจะขึ้นก่อนใครจะร้องก่อน
ถึงวันนั้นก็สามเพลงรวดไม่ได้ร้อง
เพราะว่า คุณคุณครูจะลักไก่เอาเพิ่มอีกเพลงนึง
ไม่รู้ครูจะ ไม่รู้ครูจะให้ร้องเพลงอะไร
คือจะใส่ไปแล้วก็เพราะว่ามันเมื่อมันติดติดลมแล้วก็ต้องไหลไปเลยไหลไปสามเพลงไปเลยนะครับ
ไหลไปเหมือนกับที่ครูห้าม
ทั้งหมดเป็นห้าเพลง ห้าเพลง ห้าห้าเท่าไหร่ห้าสามสิบห้า
ที่ครูถ่าย
ห้าห้ายี่ห้าก็ประมาณครึ่งชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงแล้วก็ของครูเมย์ก็ครึ่งชั่วโมง เราแบ่งกันคนละครึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นเราต้องกระชับเวลานิดนึงนะครับ เดี๋ยววันนั้นคุณครูจะขึ้นที่หลังเพราะว่าจะให้ ครูพรเป็นพิธีกร ร้องเพลงก่อนคุณครูจะเป็นคอนวอยเก็บของก่อน คือจะขึ้นที่หลังแล้วก็ต่อจากพี่จอยครับ ก็ทุกคนก็ต้องตั้งใจแล้วก็คุณครูไม่ได้ขึ้นไปไปนำเต้นนะตอนนี้
ทำไมอ่ะ
มีครูพร แล้วก็ จอย
แล้วทีนี้
ที่จะต่อเนื่องกันเลยสองคน
ทีนี้ทีนี้เสร็จแน่
เพราะ
เพลงไว้ช้าก็ต้องไว
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นการที่ทดสอบที่ว่า
เสร็จแน่
ทุกคนก็ซ้อมมาเยอะแล้ว
ลูกและเมียทั้งหลายพอเพลงช้าเข้าไป
พอทุกคนซ้อมมากันนานแล้วเนาะ
เพลงจัดไว้ก่อน
เอาละวันนี้
เสร็จแน่เลย
ผู้รับใช้สาวกของพระองค์ทุกท่าน วันนี้เราได้ฟัง
ก่อนไม่ได้ขึ้นไป
เราได้ฟังอาจารย์ธนุเนาะเทศนาไปแล้วก็เกี่ยวกับพวกเราพอดีเลย ผู้รับใช้การให้อภัยนะครับ การให้อภัยผู้อื่นก็คือเป็น
ถึงไม่อยากให้เอาไปก็เดินหนีไปเขาบอก
มีสันติสุขในใจเรานะครับ แล้วก็จริงๆอาจารย์ธนุว่าไง
หนีไปตรงไหนกันเนี่ย
อภัยได้แต่ไม่ลืมใช่ไหม
ถูกต้อง
คำที่ว่าไม่ลืมหมายถึงว่าเราเราจำในสิ่งที่เขาทำนะครับ
เออแต่เราไม่อะไร
เราไม่ลืมแต่เราไม่ไป ไป
เราไม่มาอะไร
ไม่ไปต่อไม่ไปนั่นเขา
เอ่อไม่มีอะไรต่ออะไรไม่ไปต่อ
เออ
อย่ามีอีกประมาณนี้ คือจำได้แล้วว่าอย่าทำอีก เพราะนั้น จริงๆครูกรกับครูพรก็คิดแล้วว่าจะพูดพูดเรื่องนี้แต่พอมา ท่านก็เทศเรื่องนี้ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วจะคุยเรื่องอีกเรื่องของความรักและของอาจารย์เอ็มอาจารย์เอ็มก็เทศเรื่องนั้นก็เลย พ่อจะให้สอนอะไร ไม่มีแล้วพี่น้องก็รู้แล้วก็เก่งกันทุกคนนะครับก็เพียงแค่ที่อยากให้พี่น้องนั้นมีความเข้มแข็งขึ้นนะครับในทางของพระเจ้า หลายๆครั้งบางทีเราไปประกาศข่าว ก็อย่างที่เราเจอประกาศผิดหรือประกาศที่ไม่ถูกต้องนะครับการที่ประกาศผิดมันก็เป็น กระจกสะท้อนกลับมาหาเราแทนที่เราจะประกาศของเราเรากลับไปฟังของเขาแล้วใช่ไหมครับเพราะเราไม่มี ความรู้เราไม่มีวิชา เหมือนวิภาตอนนี้กำลังเรียนออนไลน์อยู่ก็ความรู้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีความรู้ก็ไม่สามารถที่จะไปประกาศหรือไปขายของได้หรือไปหาสมาชิกได้เช่นกันทุกอย่างอยู่กับการเรียนเท่านั้นเลยครับ ครูก็เรียนเคยเป็นพิธีกรเป็น เอ็ม ซี บริษัทขายตรงนะครับ เป็นคนที่หุ้นส่วนกับบริษัทก็เป็นครับเป็นทุกอย่าง เป็นหนี้ก็เป็น แต่สุดท้ายพระเจ้าก็ยกชูให้เราได้มาตรงนี้ เป็นนักจัดรายการก็เป็น เป็นรปภก็เคยเป็น เป็นทุกอย่างเป็นพ่อค้าขายไส้กรอกขายส้มตำขายน้ำปั่นเป็นมาหมดแล้วครับ
เป็นข้าวโพดรถพ่วงก็เป็นมาแล้ว
ตอนนี้ก็คือเป็นคือเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้านะครับ เพราะว่ารับใช้พระเจ้าสนุกกว่า สิ่งเดิมๆเราไม่เป็นแล้ว ไม่เอาแล้วใครชวนมาขายของไม่เอาแล้วขายไส้กรอกไม่เอาแล้ว เป็นผู้รับใช้พระเจ้า แต่พระเจ้าก็ประทาน ประทานเขาเรียกว่าเงินประทานทรัพย์มาให้เราเองนะครับประทานความรอดมาถึงเรา ก็ดีใจกับคุณลุง คุณลุงเชิญได้งานแล้วใช่ไหมครับ
ได้แล้วพี่น้องช่วยกันพี่น้องช่วยอธิษฐานให้เออ
ขอบคุณที่พี่น้องอธิษฐานเผื่อกันขอบคุณที่เป็นที่ ทุกคนอธิษฐานเผื่อนะครับ แล้วก็ป้ามะเป็นไงบ้างตอนนี้
พอข่าวป้าเป็น
ก็ยังชั่วต้องก็ยังดี
ก็ยังดี
<laughs> ดีขึ้น แล้วก็เหลือป้าหงเนาะที่จะ
ทำงาน
ทำงานเราก็อธิษฐาน
อ่าเดี๋ยววันนี้แต่คุณเพนนี่
เราก็จะอธิษฐานนะครับอธิษฐานเผื่อพระเจ้า
ไปจะถึงวันนั้นป้าม้าก็เต้นได้แล้ว
ผมเชื่อว่ายังไงก็ได้
ป้าก็เต้น
นะถ้าเราฝากไว้กับพระเจ้า เราอย่าคิดเอง
จ้ะ
เจ้ายิ่งใหญ่
ทำเอง ทุกอย่างอย่างพี่พาก็
แม่
ทำงานตอนนี้ออนไลน์ใช่ไหมก็อธิษฐานกับพระเจ้านะครับ อธิษฐานขอความรู้บางทีมนุษย์ให้เราไม่พอหรอกแต่เราขอพระเจ้าแล้ว
ใช่ค่ะถูกต้อง
เราเผื่อเราเก่งกว่าแม่ทีวีนะครับ จริงๆอันนี้
จริงนะพระเจ้าเรายิ่งใหญ่
ว่าเมื่อก่อนกูไม่เก่ง แต่ว่า ไปประชุมที่อรัญนะครับ คนสองร้อยคนขายตรงนะครับ ผมก็วิ่งขับรถรับแม่รับพี่น้องรับอะไรมาที่ที่ที่โรงแรม โรงแรมที่อรัญนะครับ พอรับมาเสร็จปุ๊บ หัวหน้าหรือผู้จัดการบอกว่า คุณกรณ์คุณต้องขึ้นบรรยายสินค้าอ้าวตายแล้วผมไม่ได้เตรียมไม่ได้เรียนมาด้วย ผมไม่ได้ไม่รู้เรื่องเลยจะบอกไปเถอะนะ ผมก็ขึ้นไปเลย เป็นพิธีกรแบบจับจูน มันเป็นการทดลองเราด้วยว่า ดูที่ว่าเราติดตามแม่ทีใช่เราจะมีวิธีการยังไง
เราพูดยังไง การที่คนจะฟังเรา
ผมก็ไปจะพูดอะไรดี ก็เล่านิทานที่ที่ผมเคยเล่าให้ฟังนั่นแหละ เล่าเล่าให้ฟังเล่าเล่าไปก่อน ทีนี้แม่ทีบอกว่าทำไมไม่พูดเรื่องสินค้าวะ แต่รู้ไหมว่านั้นผมแค่ผมเล่าเรื่องธรรมดา พอลงจากการประชุมปั๊บสินค้าขายได้ เกี่ยวกับอะไรความรักใช่ไหมที่ผมเล่าให้ฟังความรัก ก็ไม่รู้จะเล่าอะไรไม่รู้จะพูดอะไรเพราะเราไม่ได้เรียนจริงๆคือไม่รู้ว่าสินค้าตัวนี้มันกินยังไงมันดียังไงเราเพียงแต่ว่าหาสมาชิกมาหาสมาชิกมา ก็ขอบคุณพระเจ้าผมว่าพระเจ้าให้สติปัญญาตั้งแต่นู้นนั่นแหละ พอหลังจากนั้นก็ได้มาเป็นนักจัดรายการนะครับ นักจัดรายการก็เอาอีกแล้วเจ้าของเดียคุณพรก็ที่ติดตามดีเจ ดีเจก่อนเมื่อก่อนชื่อดีเจกี้ ดีเจกี้ราชสีมานะครับใช้คำนี้ จัด เจ้าของสถานีเขาบอกว่า ก้อนเดี๋ยวเอ้ยกี้เดี๋ยวจะไปเลือกตั้งนะสถานีไม่มีคนอยู่เลย คิดดูดิ เปิดสถานีแล้วคนฟังทั้งทั่วสมุทรปราการนะครับ ไม่มีคนอยู่ เขาบอกว่ามานั่งดูผมก็ไปนั่งดูเปิดตัวนี้เปิดตัวนี้เปิดตัวนี้เปิดไมค์ตัวนี้ไมค์ตัวนี้เปิดโฆษณาตัวนี้ พออาจารย์สอนเสร็จปั๊บเป็นไหมผมบอก เป็น <laughs> คือไม่รู้ได้ไม่ได้เป็นไว้ก่อนแต่พอรุ่งเช้าอาจารย์ไปแล้วผมต้องลุกเปิดตั้งแต่ตีห้าครับเปิดสถานีตั้งแต่ตีห้าเลย เรียนรู้เปิดเพลงเปิดอะไรมาสรุปว่า พอขึ้นไปพูด ท่านั้นแหละแฟนเพลงมา กระหน่ำข้ามเลย มาเยอะมากแล้วก็สปอนเซอร์ก็เข้ามาสปอนเซอร์มาจากกรุงเทพเลยเข้ามา มาเป็นสปอนเซอร์ผมแล้วก็จ่ายค่าสถานีให้ ก็หลังจากนั้นก็คือได้การยอมรับจากแฟนเพลงสมุทรปราการ ที่ราชสีมาเกิดขึ้นในสถานี หนึ่งร้อยสองจุดเจ็ดห้า นะครับ นั่นแหละก็ได้เป็นพิธีกรเป็นดีเจแบบจำเป็น หลังจากที่เราเป็นนักจัดรายการปุ๊บก็ จะมีแมวมองที่ให้เราไปร้องเพลงเนี่ยบางคนถามว่าคุณครูเคยร้องเพลงมาก่อนไหมครับ เคยคนนี้เป็นผู้แต่งหน้าให้เป็นคนแต่งหน้าเป็นคนติดตามสมัยก่อนคือนับถือกันพี่น้องจริงๆจริงๆไม่มีใครก็ คนที่คุณพรเขาจะไปเป็นแต่งหน้าให้คอยเก็บทิปนะครับ บางทีไปร้องเคยไปร้องแบบว่าไม่มีทิป เราก็เอ๊ะทำไม เราไม่ได้ทิปเลยนะที่ที่เทศบาลใช่ไหม
ใช่ใช่
เขาร้องเขาก็ได้ทิปเวลาเขามาแจกทิปเราดันลงจากเวทีเอ้าไม่ได้อีก จนเอ๊ะทำยังไงมีเพลงหนึ่งใช่ไหมที่ครูร้องวันนั้น เพลงของไม้พี่ลมพร ละครชีวิตหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ หลังจากนั้นทิปมาเต็มเลย เพราะว่าอะไรเขาเริ่มเมาแล้ว เริ่มเมาแล้วเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวพอให้คุณพรรับวันนั้นสองพันกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะเก็บเงินที่นู่นเยอะมาก
คนจน
เออมีแฟนคนจน
จากที่ไม่ได้ทิปเลยนะครับ
นั่นแหละ
ก็ได้มานะผมนึกว่า
เขาติดมาหนูนี่จำเต็มฝ่ามือหนูเลยที่หนู
ให้นับอย่างเดียว
แบงค์ร้อยยี่สิบร้อย
ร้องเพลงแรกเพลงไทยก็แล้วเพลงทบสองลูกอีสานก็แล้วเพลงนี้เคยหาเงินได้ก็ไม่ได้
พี่ดวงพรโอ้โหตึงเลย
พอมาเอ๊ะเอาเพลงอะไรดีอ๋อมันเข้ากับเทศบาลใช่ไหมคนเก็บขยะเก็บอะไรเนี่ย คนที่กวาดก็เลยเอาเพลงนี้แหละ บุกไปเลยในใจเอาเพลงนี้เลยครับไม่เคยร้องด้วย แต่ร้องออกมาได้ติด สองพันกว่าผมว่าพระเจ้าก็ประทาน สติปัญญาตั้งแต่ตอนนั้นแต่ยังไม่เรียกใช้นะครับหลังจากนั้นก็มีงานแต่งใช่ไหมเขาก็เชิญไปร้อง ใส่สูทแต่งหน้ายังไงมันก็ดูไม่ดี จริงๆแต่งยังไงก็ดูไม่ดีนะครับ
ก่อนอะคุณครูบอก
พยายามที่ใส่สูทแต่งตัว
ไม่เขียนไส้กรอกขายใช่ไหม
ก็ไม่ได้นะครับ
ไม่ได้มาเป็นแบบนี้
แล้วก็ ไปที่เพชรอารีพี่พานยังไม่ไปนะครับเพชรอารีไปขายข้าวโพดย่าง ข้าวโพดย่างย่างเต็มถาดเลยคนเดินมาเดินไปเดินมาก็ไม่ซื้อพอมาแกะทีข้าวโพดเหี่ยวแล้ว พอเหี่ยวก็บอกย่างไว้นานแล้วสิก็ไม่มีคนซื้อ กองขายมันใช่ไหมมันด้วยมันย่างเนี่ยกองกองไว้ กองละยี่สิบใช่ไหมยังมาต่อสองกองยี่สิบอีกโอ้ตาย มันลำบากแต่ดีนะเอ่อดีเจทิวใช่ไหมดีเจทิวที่เป็นกรมประชาสัมพันธ์ตัวนั้น ให้ไปร้องเพลง ก็คือมันมีเวทีอยู่ด้านหลังเมื่อก่อนเพชรอารี ก็ไปร้องแล้วก็ให้มาสามร้อยสองร้อยห้าร้อยก็มีร้องเสร็จก็ต้องมาขายข้าวโพดต่อ ทำอยู่อย่างนั้นมันลำบากมากชีวิต แล้วก็มาอยู่ซอยโอ่งก็ อันนี้ เล่าไปก่อนนะคงไม่ได้สอนแล้วนี้เป็นคำพยานก่อน
ย่าพี่หนิงเรียก ป้าหนิงเรียก
ญาตินี่อยู่เรียนอยู่
อ่าทีนี้ก็ ย่างข้าวโพดเนี่ยยากนะครับยากถ้าถ้าใครเคยย่างข้าวโพดขายนี่จะรู้เลย มันยากมาก มันต้องมีไฟที่พอประมาณไฟอ่อน ไฟแรงเกินก็ไหม้นะครับ ไฟอ่อนก็ไม่สุกก็เข็นรถมาปากซอยโอ่งทางเข้าที่มีคนยืนรอรถเยอะๆครับ ช่วงหกโมงใช่ไหมหกโมงเช้า มันเลยข้าวโพดเลยผมย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันเข็นรถมาปั๊บรถพลิกคว่ำ
ไม่ได้เอาตังค์
หมดเลย มันนี่กระจุยกระจายไปหมดเลย
ตอนนั้นยังไม่เชื่อใช่ไหมยังไม่ได้ไป
ยังยังยังไม่รู้จักพระเจ้าด้วยอันนี้ย้อนไปนิดหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้ขายก็เลยโทรบอกผมก่อนลูกพร ข้าวโพดมันมันคว่ำไปหมดแล้ว คือขายไม่ได้เลย
เดี๋ยวมานะ
แล้วต้นทุนที่เราลง
เขาจะกลับมาบอกให้รีบเอาเสื้อผ้า
ไม่ได้คืน แต่เราต้องจ่ายค่าข้าวโพดเขา
ยังไม่กลับ
จ่ายค่าถ่านจ่ายค่าอะไรต่างๆเนี่ยชีวิตที่มันเริ่มต้นมามันลำบากมากเพราะเราไม่รู้จักพระเจ้า
ยังไม่กลับ
พอ
เดี๋ยวมาเด้อแป๊บ
หลังจากนั้นก็ไปทำงานอีกไปเป็นรปภนะครับ เป็นรปภก็ขอเขาเข้ากะกลางคืนเพราะว่า ผมต้องจ่ายรายวันเขาแล้วผมเข้ากลางวันไม่ได้เพราะกลางวันผมต้องขายของนะครับ ก็ขอเขาหัวหน้าก็ให้นะบริษัทใจดี เขาให้เขาบอกเข้ากลางคืนแล้วไปอยู่ป้อมหลังคือป้อมหลังนี้ได้นอนนะครับประมาณเที่ยงคืนนี้นอนได้เลยเพราะว่าถ้าข้างหน้า หัวหน้าเข้ามาเขาก็จะแจ้งเราเองแล้วก็จะตื่น ก็ตอนนั้นก็ขายอะไรนะ
ไอติม
ไอติมวอลอีก
เอาไอติมไปขายอีก
ไอติมวอล
ขายของ
ขายไอติมวอลขับเพราะอาศัยว่าเราไม่มีรถไม่มีรถไปทำงาน แต่เราขายไอติมวอลเนี่ยเรามีรถใช่ไหมเราก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปทำงาน อันนี้ก็จะหากับข้าวไปให้ช่วงสองสามทุ่ม พอขายไอติมวอลปุ๊บทีนี้กลางคืนน่ะพม่าเขาพักเบรกใช่ไหมเที่ยงคืน เขาก็จะออกมาซื้อกินซื้อกิน ก็โดนอีกโดนหัวหน้ารปภแจ้งว่าไม่ให้ขาย ให้ทำรปภอย่างเดียวไม่ให้ขาย ผมก็ทำงานนะเมื่อผมขับรถจอดก็เขาอยากกินอ่ะ เขาก็ไม่รู้พม่าเขาไม่รู้หรอกพอเที่ยงคืนเขาก็มายืนล้อมรถ บอกขายไม่ได้ขายไม่ได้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 อยู่นะ บอกไม่ขายบอกขายขายขาย ก็จำเป็นต้องขายทีนี้มาวันหนึ่งผมว่าถ้าหัวหน้าไม่ขายผมจะลาออกนี่แค่แค่คิดในใจผมจะลาออกนะครับเพราะว่ารายได้ไม่พอรปภแค่สี่ร้อยห้าสิบตอนนั้นนะ ไม่พอ หัวหน้า เรียกหัวหน้าหัวหน้านะ แกก็มามามาถึงหัวค่ำเลยผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ขับไอติมวอลเข้าไปปุ๊บปุ๊บเขาบอกว่าเออ ซื้อไอติมหน่อยดิผมบอกว่าผมไม่ขายครับหัวหน้า บอกซื้อจริงๆซื้อก็ไม่ขายบอกว่าผม ทำรอพออย่างเดียวก็บอก ไม่ไม่หัวหน้าจะซื้อจริงๆก็เลย หัวหน้าก็ซื้อเลี้ยงเข้ามานะครับ พอหลังจากนั้นก็ขายได้พักหนึ่งทีนี้มันมี หัวหน้าด้านหน้าใครคนอยู่ที่หน้าข้างหน้าป้อมหน้าเขาบอกว่า จะให้ผมเข้ากลางวัน ครับ พอจะให้เข้ากลางวันปั๊บผมก็ทำแค่อยู่ที่เดียวนะ เดือนเดียวก็ออกเลยลาออกเพราะว่าไม่ไหว เพราะว่ากลางวันนี้เราได้แค่สิบห้าสิบแล้วก็ส่งเราไปนู่นไปนี่ส่งไปทั่วเลยเพราะว่าคนขาดก็ส่งเราไปคนขาดก็ส่งเราไป สุดท้ายเราก็ไม่ไหวก็ลาออกพอลาออกก็มา ทำอะไรตอนนั้น
มาขายหมูปิ้งใน
หมูปิ้ง
ในสยามบอล
ขายทุกอย่าง เออตอนที่ผมอยู่สถานีใช่ไหมช่วงนั้นเขามีการเลือกตั้งเนาะ คุณคุณ คุณตู่เขาเป็นนายกเขาก็กวาดล้างสถานีหมดเลยนะครับเขตสมุทรปราการเนี่ย โดนหลายที่ที่เขาไม่ให้เปิดเขากลัวว่าจะเป็นกลุ่มเสื้อแดง ตกงานเจ้าของสถานีก็ให้เงินมาเท่าไหร่ห้าพัน ให้ห้าพัน แล้วผมก็ไม่มีที่อยู่ คนนี้แหละครับ ไปหาห้องเช่าให้ พันกว่าบาทแล้วตอนนั้น ก็อยู่แล้วเหลือเงินติดตัวอยู่พันกว่าบาท ผมก็ไปประตูน้ำ ไปซื้อเสื้อซื้อผ้ามาขาย ไปซื้อตัวละห้าสิบมั่งหกสิบมั่งแล้วก็มา แขวนขายนะ มีแค่ราวเดียวราวที่เราตากผ้า แล้วรถก็ไม่มี ซื้อรถเข็น <laughs> ผ่อนรถเข็นอีกรถเข็น เออขายของที่ผมต้องออกตั้งแต่ตีห้าเพราะว่าต้องให้ทันทันคนที่เขาออกกะ แล้วก็คนที่เขาจะเข้างานนะครับ ก็ไปขายตรงสะพานเคหะใช่ไหม ตรงนั้นเมื่อก่อนไม่มีคนขาย ผมก็ไปขาย ก็ได้ตังค์นะแปดร้อยเก้าร้อยขึ้นมาพันสองพันเสื้อผ้าจากราวเดียวก็กลายเป็น หลายๆราวเลยคราวนี้ พอหลังจากนั้นมีสับปะรดมาขายใช่ไหม ภูแลลูกเล็กๆอ่ะ เขามาขาย เขาก็บอกว่าเอาไหมเนี่ยรับไปขายต่อเราก็เสื้อผ้ามันเริ่มเงียบแล้ว ก็ไปหัดออกกับเขาลูกเล็กๆอ่ะ ขายที่สับปะรดเนี่ยคนนี้ไปช่วยบอกไม่ทัน ภูแลลูกเล็กๆนะ
คนนี้คือใคร
เนี่ยพรเนี่ย เขาจะเป็นคนที่คอย
เมื่อก่อนหนูยังไม่ได้เป็นสามีภรรยากันนะหนูนั่งด้วยกันอยู่ที่ห้องคุณครูกรก็เข้าอยู่ห้องนั้นหนูอยู่ห้องที่ห้าแกอยู่ห้องที่หนึ่ง แล้วแกก็อยู่กับภรรยาแกค่ะ
เขาจะ คอยช่วยเหลือตลอดนะครับคอยช่วยเหลือมาตลอดทำไมเราถึงได้
ค่ะ
ช่วยเหลือกันแล้วก็ผูกพันกันเพราะว่ามันมีที่ไปที่มาตั้งแต่นู่นแหละ
ค่ะหนูไม่ได้เป็น
เมื่อปี สี่หกใช่ไหมสี่หกสี่เจ็ดนะครับที่รู้จักกันมา
มีหกเจ็ด
ก็ทำทุกอย่าง ทำแต่เราไม่มีพระเจ้าก็ เลี้ยงตัวได้แต่ก็เป็นหนี้หนี้รายวันส่วนมากเลยอย่างที่เรารู้กันนะ ขายของเนี่ยยังไม่ทันได้ขายเลยย่างไส้กรอกมาเต็ม บังมาแล้ว
มาเก็บแล้วมันจะเอาอะไรให้
บังแบมืออย่างเงี้ย
มาเก็บแล้วมันจะเอาอะไรให้
มีมีครั้งหนึ่งเรากู้ของคนไทยใช่ไหม
ปล่อยขายก่อนไม่ได้เหรอ
กู้กู้ของคนไทย
จะรีบไปไหน
กู้ของคนไทย
ยังขายไม่ได้เลย
วันนั้นเขาจะมาเก็บตอนสิบเอ็ดโมง ผมก็ขายผลไม้อยู่ซอยสะพานคู่วัดสะพานคู่ ขายไม่ได้เลยเงินได้ร้อยกว่าบาท หนียอมรับว่าหนี หนีมาจอดอยู่ปั๊มเทลตรงหน้าฟาร์มจระเข้ ผมก็จอดไม่รู้จะทำยังไงดีไม่รู้จะไปไหนแล้วมันขายไม่ได้ อยู่ดีๆไอ้คนเก็บเงินมาเติมน้ำมันปั๊มนั้นอีก <laughs> เขามาเติมปั๊มด้วยกันอีก
เออ
บอกพี่ พี่ไปไหน ก็หาที่ขายให้ขายเลยพี่มีเงินเท่าไหร่ตอนนี้บอกพี่อยู่สองร้อยบาท พี่ก็จ่ายมาก่อนสองร้อยก็คือก็จ่ายหมดเลย หมดตัวแล้วกลับบ้านแบบว่าของก็อยู่เต็มตู้แล้วพวกสับปะรดพวกอะไรเราปอกไว้มีกลิ่นแล้ว ขายไม่ได้ นั่นแหละชีวิตที่ผ่านมามันลำบากมากนะครับยอมรับว่าลำบากเอ่อเราสองคนถึงเข้าใจพี่น้องว่าบางครั้งพี่น้องเจอปัญหาพี่น้องขัดสนนะครับหรือเราไปเจอพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย เราจะคิดถึงตัวเราทันทีเลยมันลำบาก ลำบาก ขายอะไรก็ ยากขายอะไรก็ไม่ได้ จนใครมาพูดถึงขายของนี่คือกลัวมาก กลัวแล้วก็เลยไปสมัครงาน
ถึงบอกไงเมื่อก่อนก็ทุกอย่างมาแล้วแต่เลยต้องต้องเป็นลูกจ้างเขาเพราะเราไม่มีทุนที่จะต้องมานั่ง
ใช่ ฮะ ใช่เราต้อง
เป็นลูกจ้างดีกว่า
ใช้กำลังใช้แรงเราไปก่อนนะครับ เอ่อบอกพี่น้องว่างานถ้าเกิดว่างานมันมีงานเข้ามาพี่น้องรับไปเลย
ใช้แรงของเรา ตอนนั้นเราขายไปแล้วลูกเราลงทุนให้ด้วย
ทำไปก่อนนะครับ เดี๋ยวสักวันหนึ่งครูจะเปิดร้านอาหารให้พี่น้องไปอยู่ด้วยกันดูดิ อธิษฐานกับพระเจ้านะครับว่าเราจะเปิด
เออเออ
เปิดเป็นร้านอาหาร
ให้คุณครูตั้งเป็นร้านอาหาร
คิดว่าต้องได้นะ
อืม
เราไปล้างจานเนาะ
คิดว่าต้องได้นะคะ
เพราะว่า
คิดว่าต้องได้
รวมรวมกันไว้ก่อนใช่ไหมทุกคนก็นี่ก็เป็นแม่ครัวนี่ก็เก่งนั่นก็เก่ง
เออ เออใช่
ไปเปิดแบบบุฟเฟ่เลย
แค่ล้างจานดีกว่า
นะ
ทำความสะอาด
บุฟเฟ่แบบว่าสามสิบบาทอิ่มละสามสิบบาทกินมาเถอะ
เออกินไปเลยให้เขากินอิ่มเลย
คนผัดก็ผัดไปผัดผัดผัดไป
เออ
เดี๋ยวเราหาสถานที่ก่อน
เออ
เนาะสามสิบบาท
หาขายข่าวพระเจ้าเนาะ
แล้วก็คนที่หกสิบเจ็ดสิบมากินฟรี
ใช่ใช่
เราจะไม่คิดตังค์เขาครับ
อ้าวเรา เนาะ
หกสิบ
เราต้องประกาศข่าวประเสริฐกันด้วย
เฉพาะคนในร้านเราก็กินฟรีหมดเลย
เราเราเราหกสิบเนี่ยต้องล้างชาม เออกินฟรีไม่ได้
ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับจริงๆวันนี้เราได้ฟังอาจารย์ธนุหมดแล้วเนาะการรับใช้แล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ก็ดีแล้วค่ะที่
พวกเราเจออะไรบ้างนะครับ
ที่คุณคุณครูอ่าเล่าเรื่อง ผลหลังให้ฟังเพราะเรารู้ว่าเราจะเป็นพยานว่าเมื่อก่อนเราไม่ได้อยู่กับพระเจ้าเราเป็นยังไงณตอนนี้เราอยู่กับพระเจ้าพระเจ้ายกชูเราเป็นยังไงเพราะเราต้องรับใช้พระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของเรา
ใช่ จริงๆถ้าเราอ่ะทั้งวัน ตอนไปสมัครงานอ่ะยิ่งหนักนะ
ที่ข้าเป็นพยานให้ครูฟังแล้วเนาะ
เนี่ย ใช่วันนั้นก็พี่เป็นก็เป็นพยานตั้งแต่สุขุมวิท
เป็นพยาน เยอะแยะไปหมด
ยันบ้าน
เราเนาะสารพัดแต่เราก็ไม่ได้มาบอกทุกท่านเนาะ
ครับ
วันนั้นหนูขอเป็นพยานเรื่องหนึ่งนะคะวันที่เราไปเต้นกันนะพี่มาที่ว่ามีหนังใช่ไหมคะแล้วมีน้องคนหนึ่งก็นั่งขายผ้าตัวละห้าบาทเก่าๆใช่ไหมเขาก็นั่งเขาก็มองหน้าเอาไม่พี่หนูหนูยังควักตังค์ให้เขา
เจอ สารพัด
ร้อยหนึ่งบอกไม่เอาผ้าได้ไหมคะฮะเขาสะดุ้งเลยบอกฮะบอกยกมือไหว้แล้วไหว้อีกเนาะบอกไม่เอาผ้านะคะเดี๋ยวพี่ให้พี่ให้ร้อยนึงเลยเขาขายไม่ได้สักตัวเลยอ่ะ
แต่เรา เราเห็นรอยยิ้มของเขาไหม เห็นรอยยิ้ม
พี่พาเห็นไหมคะที่นั่งอยู่ริมนั่นแหละขายตัวละสิบบาท นั่นแหละเขาขายไม่ได้เลยสงสารเขา ว่าให้เขาไปร้อยนึงเลยบอกไม่เอาผ้า
นั่งอยู่เขานั่งอยู่มุมมืดด้วยนะไม่ใช่ว่ามุมสว่างนะ
เออแล้วเราไม่ได้สว่างด้วยนะเขาไปจอยอยู่ตรงนี้
ตัวตัวละยี่สิบหรือเปล่าตัวละยี่สิบ
ยี่สิบหรือสิบบาทนะ
ยี่สิบยี่สิบ
ยี่สิบใช่ไหมเออขายไม่ได้สักตัวเลยอ่ะก็นั่งดูตั้งนานแล้วไอ้น้องคนนี้ขายไม่ได้
พอเห็นเรา ย้อนกลับไปดูเขาก็ดีใจว่าเราต้องซื้อแน่นอน
เออเราต้องซื้อใช่
บอกเลือกก่อนค่ะเลือกก่อนค่ะพยายามที่จะให้เราเลือกเราเลือกคุณพร เอาไปร้อยหนึ่ง
เอาให้เขาร้อยหนึ่ง
ให้เขาไม่เอาเสื้อผ้าไม่เอา
เขายกมือไหว้เนาะขอบคุณมากมากค่ะขอบคุณมากมากค่ะ
นี่อะไรครับพี่น้องบางครั้งเราเข้าใจเข้าใจในความรู้สึก
เรารอยยิ้มของเขานะทำให้เรามีสันติสุขนะรอยยิ้ม
เขา
ใช่
ของเขาน้องเขาแบบ
อยากจะให้เราเข้าไปช่วยเขา
อายุนั้นประมาณที่ยี่สิบกว่าๆ
อะไรแบบ
แล้ววันนั้นก็ไปกิน
แล้ว
รวมกัน
ด้วยกันเนาะขนมจีน
สีคล้ายๆกัน
เออ
ขนมจีน
เออ
ก็เห็นนะเห็นพี่เทนที่เอาไปใส่ที่ที่คนเขาร้องเพลงนะก็
เออ
เราก็
อันนี้รู้สึกดี
มองดูพี่น้องแต่ละคนว่าใครที่มีใจรับใช้พระเจ้า
ขอบคุณพระเจ้าไงเราวันละสามสี่ร้อยบาทเจอแบบเนี้ย
มัน ลูกลูกไอ้ลูกก็เรียกว่าเป็นลูกพระเจ้าไม่มีใครบอกใครว่าเห็นแล้วก็ทำเองใช่ไหมทุกคนเห็นแล้วก็สงสารเขา
พอเราเข้าไปกินขนมจีนร้านนั้นคนมาลุมเต็มเลยพี่มาขนมจีนร้านนั้นคนลุมเลยนะ
คนก็ลุม ไปซื้อขนมอะไรนะไข่หงไข่เต่า
ไข่หงคนก็ไปลุมอีก
ขายหมดอีก
แล้วเขาได้ทอดใหม่อ่ะตอนแรกตอนที่ครูพรไม่ไปซื้อสี่ห้าโมงเย็นเลยแถว
แล้วก็ วันนั้นครูไปซื้ออะไรนะ ทอดมัน
อ่ะ
จากที่เขาย่างไว้เต็มเลย
ใช่ใช่
อ่ะทอดมันก็หมดอีก
เต็มเลย พอตอนเรากลับย่างไม่ทัน
อ่ะ ขอบคุณพระเจ้าเนี่ยเราพระพรให้เขาเนาะเป็นพระพรให้เขาให้ร้านเขาขายได้แล้วเราเข้าไปซื้อเขาอะ
ไปซื้อของก็เลยว่าเขาขอบคุณพระเจ้า
เห็นกับตาเลยเนาะ
อ่าแล้ววิจิตรไปไหน
ไปเข้าห้องน้ำ แล้วโทรศัพท์สามีบอก
ไม่เป็นไรนี่แหละคนเราเราถือว่าเราตอนนี้
ค่ะ
พระเจ้ายกชูเราขึ้นแล้วนะครับ
เจ้าเขาก็จะเลือกเหมือนกันนะ
อาเมน จ้ะ
เลือกนะครับ
ข้าวข้าวรวงข้าวที่สดถ้าจะเอาไว้ไอ้ที่นั่นเขาก็เผาถ่านที่ที่บอก
ใช่ใช่
มีได้หลายแบบพระเจ้าตอนนี้
เพราะว่า
ค่ะ
ก่อนที่จะมาเชื่อพระเจ้าก็
บนสวรรค์เนี่ยเราก็ฟังหลายๆอย่างนะพระคัมภีร์
ยากเหมือนกันเนาะ
จ้า
มาส่งคุณพรตอนนั้น
ถ้า ไม่จะพูดยังไงนะ
ส่งคุณพรเสร็จก็หนีไปเลย
ข้าวรวงดีก็จะเก็บไว้ข้าวรวงไม่ดีก็เผาแจกไป
ส่งส่งเสร็จเดี๋ยวจะไปทำงานต่อก็ไปเลย ไม่ยอมเข้าโบสถ์
อ่าก็ทำได้หมดแหละพระเจ้า
ถ้าน้องไม่เข้าโรงพยาบาลก็ไม่เข้าโบสถ์ พิมพ์พิมลเขาเข้าโรงพยาบาลแล้วก็คนนี้ไปวางมือให้ ไปวางมือที่โรงพยาบาลเลย ตอนนั้นผมยังไม่รู้เลยว่าวางมือคืออะไร วางมือรักษาคืออะไร ขอบคุณพระเจ้าที่จัดให้เราเข้าไปเยี่ยมก่อนเขาใช่ไหมตอนเช้า
ใช่
คุณพรอ่ะพอเล่าให้คุณพรฟังว่าคุณพรบอกไปเลย
แผนการของพระเจ้า
ผมไม่มีค่าน้ำมันด้วยตอนนั้น
เพราะพระเจ้าตัดตัดใน
ไม่มี
ของเราก็อัศจรรย์เยอะในตัวแต่เราไม่ได้เล่าไง
ใจตัดในใจหนูไงคะว่าต้องให้ไป อ่า
แต่พระองค์รู้กับเราไง
แต่สุดท้ายพระเจ้าก็
พระองค์เนี่ยอัศจรรย์เยอะนะตั้งแต่พัทยา
ยกชูพี่น้องทุกคนนะครับ
อ่
พัทยา
แล้วก็
า
มาตลอด
ขอบคุณพระเจ้านะครับ
เราเอง
เดี๋ยวจะเป็นพยานในเรื่องต่อไป
เราได้อยู่ร่วมกันใช่ไหมคะได้รับใช้ร่วมกันนะ
พอวันนี้เรามาอยู่ร่วมกันเดี๋ยวเราอธิษฐานแล้วก็
เรารู้
ซ้อมเลยเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวอธิษฐานร่วมกันแล้วก็วันนี้ก็มีแค่นี้แหละเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราค่อยเรียนกันขอบคุณพระเจ้านะครับ
อาเมน ค่ะ
บ่ายสองแล้วนะคะ
เรียนตามเพื่อนเนี่ย
เดี๋ยวเขากินข้าวกินอะไรเสร็จเดี๋ยวเราซ้อมแค่สามเพลง
ค่ะโอเค แต่เราได้ซ้อมกันแล้วเราจะได้เวลาทำงานกันกลับ
ใครมีภาระใจล้างก็ล้างหรือใครมีธุระก็กลับได้นะครับ อาจารย์ธนุคงประกาศให้เราบ้างข้างล่าง
ประกาศแล้วแกประกาศข้างล่างแล้วว่าวันนี้ลูกคริสเตียนจะมีภาระใจล้างห้องน้ำอะไรไม่รู้ค่ะ